สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชม D-Max บรรทุกปาล์ม <coughs> ในสวนปาล์มที่มีแต่น้ำนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ <coughs> ขอไปในเสียงที่มันไม่ค่อยมี เดี๋ยวเราจะขอโชเฟอร์ถ่ายคลิปสักแป๊บนะแล้วเดี๋ยวค่อย นี่ขับไม่เป็นหรือไงว่าขับแบบ ขับแบบคนขับไม่เป็นน่ะ เสียชื่อหมดนะครับอืม นี่ น้ำทั้งนั้นนะบอกได้คำเดียวไอ้นี้ ไปถ่ายสักเล็กๆน้อยๆนะเดี๋ยวก็ต้องช่วยมันยกอีก ต้องใช้ D-Max ทุกนะเพราะว่าน้ำหนักตัวรถเนี่ยมันค่อนข้างจะเบา ซะเหลือเกิน มันไม่ได้ดูอะไรเลยนะมันไม่ดูอะไรเลยนะ แม่งแล้วคนยกก็เหนื่อยอีก ข้างหน้าเนี่ยบันเทิงแน่นอน เดี๋ยวเอาสักห้านาทีพอนะครับ น้ำทั้งนั้นนะบอกได้คำเดียว โอสโลเกียร์หนึ่งยิงดิฟนั่นเอง ตรงนี้นะครับจุดไคลแม็กไม่รู้จะติดหรือเปล่าแล้วติดก็ติดตรงนี้แหละ ติดข้างหน้านี่แหละ น้ำทั้งนั้นนะบอกได้คำเดียว เราก็จะมาดูศักยภาพของเจ้า D-Max นะว่า เกียร์ slow กับ diff lock เนี่ยเอาอยู่หรือเปล่า โชเฟอร์บอกว่ามึงจะถ่ายนานไหมมาช่วยกูยกกูหน่อยสิ น้ำทั้งนั้นนั่นเอง เอาดูสิว่าจะติดหรือเปล่า
ไม่ยัง
ไม่แล้ว แล้วก็เวียนขึ้นไปนู่น
ไม่เลยใช่ไหม
ไปทางนี้ ไปได้นะพื้นที่ยังแข็งอยู่ ยังไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ น้ำหนักที่บรรทุกไม่ค่อยเยอะด้วยแหละ เอาเดี๋ยวให้ดูตรงนี้สักล็อกแล้วก็พอแล้วไปดูอีกทีตอนติดทีเดียวเลย เราไม่ใช่นะครับ รถมันค่อนข้างที่จะเบานะ เพราะว่าไม่ได้ทำดำนะรถก็เลยเบา อ๋อลืมบอกไปนะครับยางหลังเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นมาเชลกลับมาเหมือนเดิมไปแล้วนะครับ เราจะใช้ยางมาเชลเส้นสองเส้นสุดท้ายที่เราซื้อมาเนี่ยให้มันสึก นะ ก็คือแปลงนี้น้ำท่วมน้ำแปลงเลยนะเราต้องยกร่อง นี่เกียร์หนึ่งนะไต่ไปนะ อัตราทดค่อนข้างที่จะหนักจัดจ้าน ล้อเนี่ยแทบจะไม่หมุนฟรีกันเลยทีเดียวใช่ นี่ครับมาเชลนะมาเชล น้ำทั้งนั้นบอกได้คำเดียว โอเคนะ ประมาณนี้แล้วกัน นะถ้าชอบยังไงก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แปลงนี้เป็นพันธุ์สุราษฎร์เจ็ด นะต้นก็อาจจะไม่งดงามมากเพราะว่าดินอาจจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรถ้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็ จากร้านนอกนะไม่ใช่ศูนย์วิจัยศูนย์วิจัยจะสวยวันนี้ <laughs> สำหรับวันนี้ก็นี่ โชเฟอร์บอกว่ามึงจะถ่ายอีกนานไหม ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ นี่แทบจะไม่ฟรีเลยนะนี่เพราะว่าเราผ่อนหมดแล้วเอาไม่ใช่นะ